สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับ ตัวนี้เป็นรอกของ Olympic นะครับ Olympic Carborunner-900 RD นะครับเป็นรอกสไตล์เบรกท้ายครับ ก็เป็นคาร์บอนทั้งตัวนะครับ ก็ขนาดก็ประมาณ เบอร์ 2,000 ครับ 2,000 2,000 2,500 ครับประมาณนี้ Make in Korea นะครับ ผลิตที่เกาหลีครับตัวนี้ ก็สภาพโดยรวมก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็มีริ้วรอยมาอยู่บ้างครับ น้ำหนักเบาครับ ทรงจะ ยาวๆหน่อยครับ สปูล มีตำหนิตรงนี้ครับ มันจะก่อนๆไปครับ ตัวนี้ หน้ารอกพับเก็บได้นะครับนี่มี พับเก็บได้แบบนี้เลยครับ ก็หมุนเดินหน้า หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้ครับ หมุนลื่นครับ การกลับทำงานปกติ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ เช็คเสียงกับสปูลดังดีครับ การจุสายก้อนนี่ครับตาม ที่เห็นนะครับ ส่วนเบรกก็ แน่นครับโอ้แน่น เบรกแน่นดีครับเดี๋ยวคลายเบรกก่อน ส่วนสปูลถอดออกได้ครับ ครับใครสนใจตัวนี้ก็ เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับ ทักแชทสอบถามกันได้ครับในเพจจะมีรายละเอียดมีราคามีรูปภาพถ่ายไว้ประมาณ 7-8 รูปครับ ก็สนใจลองเข้าไปดูกันได้ครับ